สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาดูวิธีการทำเอฟเฟกต์เหมือน stop motion ง่ายๆนะครับใน Premiere Pro อย่างสมมติถ้าเราถ่ายวิดีโอมาเนี่ยอันนี้ตัวอย่างแล้วกันนะครับ อันนี้คือถ่ายวิดีโอมาธรรมดานะครับ ก็เล่นไปก็ลื่นๆ ก็เหมือนวิดีโอทั่วไปถ่ายจากกล้องอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ ทีนี้เราอาจจะอยากให้ทำให้วิดีโอของเราเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์คล้ายๆเหมือนกับว่าเป็นถ่ายแบบ stop motion มากขึ้นนะครับ ซึ่งก็จะกลายเป็นอะไรประมาณแบบนี้นะครับ ให้มันเป็นเหมือนนะครับเหมือนถ่าย stop motion แบบเล่นของเล่นมาอะไรประมาณนี้ มันจะมีความแบบกระตุกกระตุกแล้วความเคลื่อนไหวมันจะสั่นๆแปลกๆนิดนึงใช่ไหมครับซึ่ง เราบางทีอาจจะเคยเห็นว่าที่เขาทำไปถ่ายตึกหรือว่าถ่ายรถต่างๆ แล้วก็ทำเอฟเฟกต์ stop motion แล้วก็ใส่เหมือน bokeh ปลอมนะครับ เป็น tilt shift ปลอมเพื่อให้ทำมันเหมือนเป็นแบบ ขนาดของเล่นอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งแบบถ่ายเฮลิคอปเตอร์ขนาดจริงแต่ว่าทำให้เหมือนของเล่นเนี่ยก็ใช้เอฟเฟกต์คล้ายๆอย่างนี้นะครับ แต่ว่านี้จริงๆ ถ้าทำใน After Effects เนี่ยมันก็อาจจะเป็น อะไรที่ทำได้เนียนกว่านี้แล้วมันก็มี option ต่างๆ เยอะกว่านี้นะครับ แต่นี้เป็นการทำแบบง่ายสุดๆ ใน Premiere Pro เลยแล้วกันนะครับ ก็คือต้องมีแค่ สอง อย่างนะครับ ก็คือจากคลิปวิดีโอธรรมดาของเราเนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือถ่ายมาธรรมดา อย่างแรกเลยที่เราจะใช้เนี่ยก็คือเอฟเฟกต์ Posterize Time นะครับ ก็ไปที่แท็บ Effect แล้วก็ search ว่า poster นะครับ P O S T T E R สามก็น่าจะขึ้นมา posterize time ตรงนี้ใช่ไหมครับเราแค่ลากเอฟเฟกต์เนี้ยไปใส่คลิปของเราใช่ไหมครับ ซึ่ง พอเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีตัวนี้ขึ้นมานะครับ posterize time effect ซึ่งเราก็สามารถเลือกปรับค่าต่างๆได้ ซึ่งไอ้ posterize time เนี่ยมันก็ไม่ทำอะไรมากนะครับ ก็คือว่าสมมติปกติเวลาเราถ่ายวิดีโอเนี่ย มันก็จะประมาณ ยี่สิบสี่ เฟรมต่อวินาที ยี่สิบห้า หรือ สามสิบ หรือเร็วกว่านั้นใช่ไหมเพราะนั้นเวลามาเล่นเนี่ย มันก็จะค่อนข้างลื่นใช่ไหมครับมันก็ลื่นเหมือนวิดีโอปกติทั่วไป แต่นี้เวลาเราจะทำ stop motion เนี่ย เราก็จะจะอยากให้ลดความลื่นของมันสักนิดหน่อยนะครับ แทนที่มันจะเล่นที่ ยี่สิบสี่ เฟรมต่อวินาทีเงี้ย แล้วก็ลดมาเหลือสัก แปด เก้า สิบ หรือ สิบเอ็ด นะครับ ก็แล้วแต่คลิปของเราเราก็ต้องอาจจะดูนิดนึงว่าประมาณไหนมันถึงจะจะโอเคนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมลองสักที่ แปด ก่อนแล้วกันนะครับอ่าเดี๋ยวจะเห็นว่ามันก็จะเริ่ม อ่า กระตุกขึ้นพอสมควรนะครับ แต่ว่า <laughs> ต้องขอบอกเลยว่าเครื่องของผมเนี่ยมันอาจจะ อ่าไม่แรงพอเท่าไหร่นะ บางทีพอใส่เอฟเฟกเข้าไปเล่นมันก็จะจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะครับมันจะไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ แต่ว่าก็อย่างที่เห็นนะครับพอเราใส่ posterize time เข้าไปเราตั้ง frame rate ไปที่ แปด เนี่ยอ่ะคลิปมันก็เริ่มกระตุกกระตุกเริ่มเหมือน stop motion animation มากขึ้นละ แต่นี้บางทีถ้าเราใช้แค่ตัว posterize time อย่างเดียวเนี่ยมาคลิปมันก็จะกระตุกประมาณหนึ่งนะครับ แต่มันอาจจะยังไม่ค่อยเหมือน stop motion เท่าไหร่นะครับ อีกอันนึงที่เราจะเพิ่มเข้าไปได้อีกนิดนึงเนี่ยก็คือเพิ่ม speed ความเร็วของคลิปของเรานะครับ พวกความเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยมันจะได้ยิ่งสั่นแล้วก็เหมือนกระตุกแล้วก็เร็วผิดปกติมากขึ้นนะเพราะนั้นเราก็แค่ right click ที่คลิปของเรา แล้วก็ไปไปที่ speed and duration นะครับ แล้วก็เพิ่ม speed ไปจากร้อยนึงเนี่ยก็อาจจะเป็น ร้อยห้าสิบ หรือ สองร้อย นะครับ ก็เหมือนเดิมเราก็อาจจะต้องมาเล่นกับ ลองเล่นแล้วก็ลองปรับดูนะครับ เพราะว่าแต่ละคลิปมันก็ไม่เหมือนกันว่า ค่าเท่าไหร่มันถึงจะดูดีที่สุดนะครับ อันนี้ผมก็อาจจะลองเพิ่มสัก ร้อยห้าสิบ ละกันนะครับ แล้วทีนี้เวลาเราเพิ่ม speed ความเร็วของคลิปเราเนี่ย บางทีเราก็ต้องมาปรับ posterize time เนี่ยเพิ่มหรือลดนะครับ แล้วแต่บางทีเราดูพอเราเพิ่ม speed ไปแล้วเอ้ยมันกระตุกน้อยเกินไป แล้วก็มามาลด posterize time ไปอีกอาจจะเหลือ เจ็ด เหลือ หก นะครับ หรือว่าถ้ามันกระตุกมากเกินไปก็อาจจะเพิ่มสัก เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ แต่ว่า <laughs> ผมอาจจะแสดงให้ดูสดๆไม่ได้นะครับ เพราะว่าเครื่องของผมเนี่ย อพอใส่ทั้งเอฟเฟกต์ปรับ speed ความเร็วของคลิป แล้วก็ใส่ posterize time ไปด้วยเนี่ย มันก็ไม่สามารถเล่น real time ได้ละนะครับ มันก็จะแบบโอ้โห คือกระตุกพอสมควรนะ ไปเล่นไปแป๊บเดียวนะครับ จะสังเกตเห็นมันก็จะติดใช่ไหมเพราะฉะนั้นไออันคลิปที่สองเนี่ยก็จะเป็นอันที่ผมทั้งเพิ่ม speed แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์ posterize time ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ render ออกมาให้มันเป็นตัวอย่างนะครับ เวลาผมเล่นเนี่ย ก็คืออันนี้ render ทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องมันจะได้ไม่ต้องพยายาม ใส่เอฟเฟกต์สดๆนะครับ เพราะนั้นอันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอที่ผมทำไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ เหตุผลที่ผมทำไอ้ วิดีโอนี้ขึ้นมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็เพราะว่าได้รับคำถามเข้ามานะครับว่าเอ้ยพอดีมีมิวสิกวิดีโอของเกาหลีวงหนึ่งนะครับ รู้สึกจะชื่อวงน่าจะวง Twice นะครับอ่าแล้วเพลงชื่อ Knock Knock นะครับแต่ผมจำไม่ผิดก็คืออ่าอันนี้นะครับ อ่าซึ่งการเคลื่อนไหวในวิดีโอเนี่ยมันจะแบบกระตุกกระตุกแปลกๆนะครับ แล้วก็จะจะสังเกตเห็นเลยนะครับ อันนี้ก็คือมิวสิกวิดีโอที่ที่ได้รับคำถามเข้ามานะครับ จะเห็นว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยมันไม่ได้เป็นธรรมชาติเหมือนปกตินะครับ การทุกอย่างมันจะดูแบบกระตุกกระตุกเหมือนคล้ายๆ stop motion นิดนึงใช่ไหมครับ ซึ่งก็เป็นเหตุผลที่ผมลองมาทำเอฟเฟกต์พวก stop motion นี้ดูนะครับ เพื่อที่จะลองสมมุติถ้าเกิดใครอยากจะไปทำเอฟเฟกต์กับมิวสิกวิดีโอก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าจะทำกับมิวสิกวิดีโอเนี่ยก็อาจจะต้องเพิ่มเติมอะไรนิดนึงนะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดต้องการแบบในมิวสิกวิดีโอนี้เนี่ยผมคาดว่านะครับ อันนี้คาดเฉยๆนะไม่กล้ารับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะผมก็ยังไม่ได้ไปทดลองดูเหมือนกัน แต่ว่าเวลาถ่ายเนี่ยให้ลองถ่ายที่ความเร็วช้ากว่าปกติดูนะครับ ก็คืออย่างสมมติเพลงของเราเนี่ยแทนที่จะเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ lip sync แล้วก็เต้นไปตามเพลงเนี่ยอาจจะอัดเพลงมาให้มันเล่นสักครึ่งความเร็วครึ่งหนึ่งนะครับ หรือสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือมันก็จะเวลาร้องเนี่ยก็จะร้องช้ากว่าปกติใช่ไหมสมมติครึ่งหนึ่งแล้วกัน แล้วก็อัดมิวสิกวิดีโอไปเวลาเต้นตามมิวสิกวิดีโอเนี่ยก็ร้องเพลงที่ความเร็วครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับเสร็จแล้วพอเราอัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยพอเรากลับเข้ามาใส่ใน Premiere Pro เนี่ยเราก็เพิ่ม speed มันไปสมมุติเราร้องไปช้าไปครึ่งหนึ่งแล้วก็เพิ่ม speed มันสองเท่านะครับก็ไปที่แบบว่าอ่า speed duration แล้วจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็เพิ่มไป สองร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับทีนี้เวลาเรากลับมาเล่นใน Premiere Pro เนี่ย ตอนที่เราอัดไปเนี่ยเราร้อง ความเร็ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับพอเรามาเพิ่ม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๊บเนี่ยไอ้ปากที่ร้องไปเนี่ยมันก็จะกลับมาตรงกับความเร็วปกติของเพลงนะครับแต่ในขณะเดียวกันเราก็จะได้ความเคลื่อนไหวที่มันกระตุกกระตุกเร็วผิดธรรมชาติเหมือนกับอย่างที่เราต้องการนะครับแต่ในขณะที่ปากเนี่ยยังตรงกับเพลงอยู่เพราะตอนอัดเราอัดความเร็วไปครึ่งแล้วใช่ไหมครับเสร็จแล้วพอทำเพิ่ม speed เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ค่อยมาใส่ posterize time เนี่ย เข้าไปทับอีกทีหนึ่งนะครับเราก็จะได้เอฟเฟกที่เหมือน stop motion การเคลื่อนไหวกระตุกกระตุกแปลกๆแต่การร้องเนี่ยก็ยังตรงกับเพลงเหมือนเดิมนะครับแต่ทีนี้สมมติถ้าเราถ่ายไปแล้วเนี่ยเราไม่ได้เตรียมไว้ตั้งแต่ต้นก่อนถ่ายเนี่ยสมมติถ้าเราถ่ายมาแล้วเนี่ย เราจะใส่ posterize time เฉยๆ โดยที่ไม่เพิ่มหรือลด speed เนี่ยก็ก็พอได้นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเอฟเฟกมันจะไม่ดีเท่านะครับ อย่างสมมติอันเนี้ยจะเป็นมิวสิกวิดีโอของ Girl Generation นะครับ ซึ่งผมก็ลองโหลดมาใช้ดูนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าอันเนี้ยก็คือของ Girl Generation อันเนี้ยก็จะถ่ายมาธรรมดานะครับ เป็นความเร็วปกติเต้นอะไรก็เล่นลื่นปกติเหมือนวิดีโอทั่วๆไปนะครับ ทีนี้สมมุติถ้าเกิดเราใส่ posterize time เข้าไปเนี่ย เราก็จะพอได้ความเคลื่อนไหวที่กระตุกกระตุก แล้วก็เหมือน stop motion มากขึ้นเหมือนกันนะครับ อย่างในกรณีนี้ผมก็ใส่ posterize time เข้าไปที่เก้านะครับ เบอร์เก้าคือ เก้า เฟรมต่อวินาที แล้วเดี๋ยวสมมติถ้าลองเล่นดูเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันมันจะเริ่มกระตุกกระตุกคล้ายๆกับเอฟเฟกนะครับ มันก็จะมันจะเป็นการเคลื่อนไหวที่แปลกๆนิดนึงนะครับ คล้าย stop motion มากขึ้น แต่ยังไงมันก็ไม่ค่อย ดีเท่าที่ควรนะครับ เพราะสมมติถ้าเราไม่เพิ่ม speed ของคลิปด้วย แล้วใช้ทั้ง posterize time ด้วยเนี่ย มันก็จะแค่กระตุกกระตุกเฉยๆนะครับ แต่มันจะดูไม่ค่อยเหมือน stop motion เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็แน่นอนสมมุติถ้าเกิด อยากทำให้มันเนียนกว่านี้เข้าไปอีกนะครับ ก็อาจจะเข้าไปทำใน After Effects มันก็จะมีพวก ลูกเล่นต่างๆ ที่อาจจะทำให้มัน เหมือนจริงเข้าไปอีกนะครับ อย่างอาจจะทำให้คลิปสั่น แล้วก็อาจจะ เพิ่มหรือลด exposure นะครับ อย่างแน่นอนเวลาเราถ่าย stop motion เนี่ยบางทีทุกเฟรมเนี่ยมันไม่ได้สว่างหรือมืดเท่ากันหมดนะ เพราะเราถ่ายภาพนิ่งหลายๆอันแล้วก็มา มาต่อกันใช่ไหมเพราะนั้นบางทีมันจะอันนึงเฟรมนึงมืดลงไปนิดนึง อีกเฟรมนึงสว่างกว่ากันนิดนึงเนี่ยมันก็จะมีแบบกระพริบกระพริบนิดหน่อย โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการทำให้วิดีโอที่เราถ่ายมาแบบธรรมดาเนี่ยเป็นเหมือน stop motion animation มากขึ้นนะครับ ซึ่งจะก็ไปใช้ทำอะไรเลยก็ได้นะครับ อันนี้เป็นวิธีการทำแบบง่ายสุดๆใน Premiere Pro เลยนะครับ แค่คลิก สองสาม ทีใช้เอฟเฟกตัวเดียวก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเอาไปใช้แบบถ่ายวิวเมืองมา แล้วจะทำให้มันกระตุกกระตุกเหมือน stop animation ว่าเราถ่ายเป็นของเล่นมาก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปใช้กับมิวสิกวิดีโอหรือว่าจะไปใช้อะไรเลยก็ได้นะครับ ก็ลองเอาไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับ ก็หวังว่าจะพอเป็นประโยชน์บ้างนะครับ แล้วก็ถ้าลองใช้ดูแล้วไม่สวยก็อย่าโทษกันแล้วกันนะครับ <laughs> ยังไงวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เป็นคลิปสั้นๆ แล้วก็หวังว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ